ได้ไพ่ Justice ได้ไพ่ประจำราศีพอดีเลยช่วงนี้ตุลเยอะหน่อยคิดมากหน่อย เฮ้ยแต่ไพ่ใบนี้มันให้ผลดีนะถ้าไพ่ใบนี้มาเนี่ย ช่วงนี้อะไรอะไรมันก็ไม่เป็นไปตามที่เราคิดนะชาวราศีตุลเนี่ยน่าจะมีเรื่องอะไรไม่สบายใจมานะครับบางคนคิดถึงขนาดอยากเปลี่ยนงานเลยนะ ต่อให้เป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจบางทีอยากจะย้ายกรมย้ายกองเลยนะเนี่ยแบบนั้นเลยนะ นี่โอ้ยไพ่ดีไพ่อนาคตดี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 ตุลไพ่ดีสัปดาห์นี้นะดี มันแค่สะดุดแค่นั้นเองนะครับ ถ้าคุณมีคดี คุณจะได้ความรับความยุติธรรมหรือรู้สึกว่าถ้ารู้สึกไม่ได้รับความยุติธรรมนะ เดี๋ยวเถอะ มันจะตกลงกันได้มันจะกลายเป็นว่าความยุติธรรมเข้าข้างคุณในที่สุดถ้าคุณเจอปัญหาเรื่องสิ่งใดมาก่อนสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์นี้ดีกว่าครับ นะครับถ้าสุขภาพไม่ดีสัปดาห์นี้ดีกว่าครับถ้าเสียเงินเสียทองสัปดาห์นี้จะดีขึ้นครับถ้าทะเลาะเบาะแย้งแว้งกับใครสัปดาห์นี้จะดีขึ้นครับแต่เพียงแต่ว่ามันยังมีตกตะกอนขุ่นในใจอยู่จะคิดเยอะคิดมากนิดหนึ่งนะครับบางทีรู้สึกเจอคนไม่ค่อยน่าคบที่ผ่านมาเนี่ยถึงวันนี้ที่มานั่งฟังเนี่ยรู้สึกเจอคนไม่ค่อยน่าคบเลยอารมณ์ก็จะระเบิดอยู่แล้วต้องคุมอารมณ์ไว้ก่อนนะครับ จริงๆแล้วชาวราศีตุลเนี่ยเป็นคนที่ ถ้าคนไม่รู้จักมองมาเหมือนดุเหมือนหน้าบึ้งแต่จริงๆแล้ว <laughs> เป็นคนใจดี เป็นคนใจดี นะ เพียงแต่อาจจะเยอะไปหน่อยหงุดหงิดนะช่วงนี้นะตามดวงนะครับเกณฑ์ชะตาของคนที่ตกงานจะได้งานนะครับคนที่มีงานทำอยู่แล้วอาจจะมีอารมณ์เซ็งอยู่บ้างแต่ควรทำต่อไปนะครับชาวราศีตุลถ้าคุณรู้สึกกักอวนใจถ้าเกิดมีคนมาเรียกร้องหรือขอความช่วยเหลือให้คุณทำนู่นทำนี่เนี่ยจริงๆคุณทำได้คุณช่วยเท่าที่คุณต้องการนะครับเท่าที่คุณต้องการนะเกณฑ์ชะตาของตุลเนี่ยนะครับถ้าเงินมันยังได้เข้าไม่มากพอเนี่ยข่าวดีคือในช่วงของกลางสัปดาห์ไปถึงปลายสัปดาห์การเงินจะดีขึ้นผลผลิตที่กะเกงไว้กะเกงเงินกะเกงกำไรแล้วมันจะเริ่มออกดอกออกผลต้องใช้เวลาสักหน่อยนะครับ ถ้ามันสะดุดแหมเหมือนกับจะได้โชคอยู่แล้วมากกว่านี้หรือไม่ได้หรือเฉียดเฉียดหรือบางงานที่หวังไว้ค้าขายเป็นยังไงเนี่ยสัปดาห์นี้ดีครับโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ 7 8 9 10 เงินที่ติดขัดจะหมุนเวียนได้ครับ แต่ไม่ให้ลงทุนเพิ่ม ถ้าลงไปแล้วไม่เป็นไรนะแต่นี่ถ้าจะลงอีกเนี่ยให้มันพ้นวันที่10ไปก่อน การลงทุนต่างๆเนี่ยการหมุนเวียนเงินของคุณผ่านได้ ความรักคนรักค่อนข้างเอาแต่ใจ บางทีคนรัก คุณหรือคุณเนี่ยอาจจะท้องเสียหรือเขาเรียกอะไรนะ ปวดท้องก็ได้ไม่คุณก็แฟนระวังเรื่องอาหารการกินลำไส้กระเพาะอาหาร นะครับแล้วก็ การลงทุนที่มีความเสี่ยงการลงทุนที่เป็นเอกสารหรือการลงทุนทางออนไลน์เนี่ยผมไม่เชียร์นะ สัปดาห์นี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะไปกู้เงินธนาคารทำวีซ่าทำพาสปอร์ตทำใบอะไรต่างๆพวกนี้มีแนวโน้มว่าจะผ่านสูงมากๆเลยถ้าผิดพลาดมาแล้วทำซ้ำดู นะครับ ชาวราศีตุลสัปดาห์นี้ มีเรื่องต้องปรับความเข้าใจกับแฟนหน่อย จะปรับความเข้าใจกันจะเข้าใจกันมากขึ้น นะคนไหนโสดจะมีคนในแวดวงงานหรือคนที่เดินทางไกล ทำความรู้จักกันพูดคุยกันมากขึ้น นะ จบ ประมาณนี้ จบ ดูแลสุขภาพตัวเองหน่อยขอให้แข็งแรงขึ้นนะครับ ขอให้แข็งแรงขึ้นถ้างานเงินสะดุดสัปดาห์นี้ปลายสัปดาห์ฉลุย สีเขียว สีดำ ใช้ได้ตามนี้เลยนี่ดำแดงแล้วก็เขียวตรงนู้นนะครับเลขหน้าไพ่เป็นเลข1 2 4 6